ก่อนไปโรงเรียน เอาอันนี้ไป
ไป
ครับ
เอาห่อเดียวเหรอ
ใช่
ไปไป
นี่พี่ตานี่
ไปรถเมล์วันนี้เพราะว่าฝนตกเนี่ย Här är paraply ligger här ute. Vet du det?
Ja.
Är du säker?
Det var jag som lägger den.
Fortare. แม่ไม่ได้ทิ้งขยะเลยนะ ฝนมันตกอะ่ะ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็ครึ้มช่วงนี้ บางที่ก็หิมะโปรย
Ja.
Paraply. Du glömde det, Alexander.
Ba.
Se ut du se på ryggsäck din. Det är skitten.
Jag vet, jag cyklar.
Okej. Ha det, ha fin dag. Gå fort, det är sant. มันตกช้าแล้วลูกไปโดนโรงเรียนสายแล้วเนี่ย
Okej, det regnar inte så mycket, det är bra.
เยอะมัน
Det är jättebra. Oh, de här var blöta.
อ่ะ Fra morgenen eller?
Ja.
Tar du med kaka?
Nej.
Glömde du?
För jag har ingen väska.
Har du väska?
Ja, jag pleier lägga kaka i väska.
Vilken kaka ligger på väska?
Om jag tar med kaka?
Nej, jag menar du kan lägga här på in och så på lomma.
Jag tar med imorgon.
Okej, ha fin dag.
Ja, hejdå.
Ciao fort.
Ja.
เราซานแล้วเนอะ Ha det.
มื้อค่ำวันนี้เป็นปลาแซลมอนเดี๋ยวเอาไปอบ เดี๋ยวค่อยๆไปแล้วก็มียำปลาแซลมอนปลาเด็กน้ำนะทุกคน
Jag vet
<laughs> ยำปลาแซลมอนปลาเด็ก
Jag gör så här.
<laughs> อะไรล่ะ3 ชิ้น หมักด้วยเกลือกับพริกไทยดำแค่นั้นแหละ คนละชิ้น3 คน อบไป150 160
55.
เท่าไหร่ก็อบไป กี่นาทีก็อบไปให้สุก ทุกคนจะทำ ยำปลาแซลมอนปลาร้านี่ปลาแซลมอน
แซลมอนทุกคน
แร่เป็นชิ้นๆเนาะทุกคนอันนี้น้ำปลาร้าน้ำมะขามเปียกน้ำตาล พริก ผงชูรส ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นครับโอ้กด
แล้วก็เดี๋ยวใส่
บีบมะนาว
มะนาว
ยำแซลมอนน้ำปลาแดก ใช่ไหม
ใช่
มะนาวก็ไม่ค่อยมีน้ำมะนาวก็แห้งๆ
แห้ง
เอาซิมเบิงแมท
ซิมเบิง
เอาอะไรอีก
Oh wow, det var jättegott.
เอาอะไร
Köttbullrulle.
หอมแดง แล้วก็ มะเขือเทศแล้วก็มีผักชีแค่นั้นจ้ะ
แค่นั้นทุกคน
Vi tänker majs med det här. Mm. Inte majs. Mm.
แซ่บ
Mm.
โอเคยัง
Jättegott.
ก็ใส่แซลมอนลงไป
ให้มันว่ายน้ำอยู่นี่ก่อน
Mm.
น่ากินนะทุกคน
ครับ
ยำปลาแซลมอนปลาร้าจ้ะ
เฟรนช์ฟรายทุกคน
ลืมซื้อนี่ dressing อ่ะ
No
มีผักสดแต่ไม่มี dressing เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคน ปลาของเรา ชิ้นใหญ่ไม่ใครเอา โอ้ย
Mm.
ทุกคน
ทุกคน
มื้อเย็นวันนี้ง่ายๆเลยเนาะเป็น ปลาแซลมอนอบเนาะทุกคนมีผักสดเป็นผักกาดแก้ว มีซอสไข่นี่ผงสำเร็จนะทุกคน แล้วก็ ยำปลาแซลมอนปลาร้า มีบรอกโคลีด้วยจ้ะต้มแล้วเรียบร้อยทางโน้นเป็น
เป็นไฟทอด
ใช่โอเค
ใช่
จัดเลย
จัดเลย
ของหนุ่มๆเอา เฟรนช์ฟรายกับผักสด ขอแม่หมดแล้วกัน ใครจะเอาบรอกโคลี
Matthew.
อันนี้ของแมทธิว
Matthew. Alexa, inte du har broccoli?
อเล็กเอาไหม
Jag kan ta lite mer.
Gillar inte du broccoli?
Bum, bum, bum.
นึกว่าเส้นผมไม่ใช่
เป็นผักครับ ก็
อ่ะแมทธิว อันนี้ของแมทธิวเหรอแมทธิวจะเอานี่เหรอ
Ja, jag kan komma fram.
นี่
ทางนี้จะเอาเฟรนช์ฟรายด้วย
ครับ
ของเล็ก
ทุกคนนี่
ของแม่ไม่เอาฟราย เอาแค่นี้ก่อน แม่ไม่เอา
Ja, det är bara att lasta på alltså.
Min också.
อ่ะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอันนี้ใส่ถ้วยไว้ แม่จะราดซอสไข่ตรงนี้โอ้ยห่อนห่อน
Släpp den.
อ่ะ แค่นี้แหละ ไปกินข้าวแลงกันจ้ะโอ้ย ยกมายกมา
La. Oh my god, vad jag vill äta det här.
ยำแซลมอนน้ำปลาแดก Man kan lägga nya imorgon.
Fan, jag fick ingen sås på min broccoli.
ได้ ทักทายทุกคนกินข้าวแลงจ้ะ ฮะ
Det räcker. สวัสดีครับทุกคนผมมาอีกแล้ว
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
จริงๆครับ
ไปกินข้าว ทุกคน อาหารก็ประมาณนี้แหละจ้าทุกคนจ้ากินไปเนาะ
Vi tarแซลมอนförst.
เอาซอสไปกัน
Okej, vi tar en pommes frites först då.
ซอสเดียวซอสหนึ่งช้อนก็พอแล้วมั้ง ลูก
Vill du också ha en?
Jag tar bara en. Tack.
Vill du doppa i? Mm.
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 Det var gott.
Det var jättegott.
Jag tar ut den.
Måste testa lax. Lax! Okej. Först utan sås. Sen med sås.
Ja.
ปลา เอ้าไม่รอน้องอีกอะ
Jag kan.
Jag är också hungrig.
Men så blir jag igen.
Kan inte skära. Nej.
คนหนึ่งรอเกอร์คนหนึ่งกินแล้วรอไม่ได้
รอไม่ได้
กินกับซอสอันนี้
อืม หนังกรอบ
หนังกรอบแล้ว กินไป เฮ้ย
โอ้ยก็มา
ฮะ ยังไม่ได้ชิมเลย ขอชิมบรอกโคลีก่อน
ครับ
อ้าว ชอบกินบรอกโคลี
ครับ
ชิมน้ำปลาแดก
Mm.
<laughs> ชิมน้ำปลาแดกว่ะ
Nu får du äta ordentligt.
Nej, vad är det?
Nu får du, nu, nej, du slösar på min mat så du får äta
Alltid det.
กินใน
Håll den under bro.
Va?
Håll den under så här då.
ยำปลาแซลมอนปลาร้า
Håller du den bra?
Du måste ju också hålla i.
Jag håller i den.
Vet du vad, jag håller bara i den.
Okej. น้ำถือทุกคน
เอาถือ
Gamla så.
ให้มันว่ายน้ำ
ทำไมหยิบไม่ได้ทุกคน
ก็จิ้มมันลงไป
นี่ทุกคนไม่ต้องสะบัด
ฮะ
สะบัดไอ้ก็ได้
สะบัด
สะบัด
ไม่ต้องไม่ใช่สะบัด
ก็ให้มันว่ายน้ำสิ
ให้มันว่ายน้ำยัง
ครับ ดู ดูมันยังมีน้ำโชคดี
อืม
เป็นไง
อร่อย
Till en skulptur.
นะ Broccolin var bara vatten. Broccoli. Det var som bara vatten.
อืม
Du vet så gott.
อืมไหน Det får mye.
Sett på.
Språket, nu är det skämmigt här.
ทุกคน
Åh nej.
พรุ่งนี้ วันนี้ เพื่อนถามผม ถามผมพรุ่งนี้ผมขับรถไปโรงเรียนได้ไหม
ขับไปได้หรือเปล่าล่ะ แล้วจะมีที่จอดหรือเปล่า
อะไร เพื่อนฮะมีที่จอด ไม่ต้องใช้ตังค์ทุกคน มันฟรี 24 ชั่วโมงคนหนึ่งวัน
ฟรี 24 ชั่วโมงเป็นไปได้หรือเปล่า
ครับ
ไปจอดไว้ตรงไหน
Det känns jättekonstigt.
มันเดี๋ยวเราก็ต้องเดี๋ยวต้องเดิน8
Ja.
นาที
อื้อหือเดินตั้ง8 นาที
Är det värt det?
Det är värt det.
เหรอ อืม
เพื่อนก็ถามอะไรก็ตอบได้
จะขับไปเหรอ อืม ขับไปก็ขับไป เป็นไร
อือฮึ
แต่ดูดีๆนะ Förbud Gengang 500 du vet.
Det är på dig.
เดี๋ยวข้อความส่งมาหาแม่นะว่า <laughs> เขาไปถ่าย <laughs> ไอ้นี่แล้วก็ ไม่สามารถจอดได้เสียตังค์อีกนะ <laughs> เสียตังค์ในข้อความส่งมาหาแม่นะ <laughs> ปลาปลา อืมหนังกรอบมาก
คือมาก
ซื้อปลามาครึ่งซีกใช่ไหมทุกคน ทำไม่หมดเนาะ เหลือหางประมาณขนาดนี้
อือฮึ
เอาไว้ทำสปาเกตตี้ซีฟู้ด
Spaghetti frutti di mare.
ทุกคนเดี๋ยวกิน ยำปลาแซลมอน
แซ่บอีหลี
อร่อยมาก
อืม
อีกหนึ่งคำ
อืมสุดยอด
Taskig mot henne.
คุกกี้ มาลอย คุกกี้มีคุกกี้ตรงนู้น
หมดหรือเปล่าไปวันนี้
ครับ
แมทธิวบอกไม่เอาไป
วันนี้ไม่เอาไปครับ
ทำไม
มี กระเป๋า
ไม่มีกระเป๋า
หืม
ถือไปก็ได้
ต้องเอาไปสองถุง ก็ต้องใส่กระเป๋า
ไปสองถุง ต้องใส่กระเป๋าเป๋าเสื้อไงแม่ก็บอกแล้วว่าเป๋าเสื้อ
ทำไมไม่ Ja.
Ja, det går också.
Är det typ i byxorna?
Jag har ju inte jacka i klassrummet. Så.
หรอ อันนี้อีกทุกคน ขออีกหนึ่งครับ
เดี๋ยวแมทธิวจะกินด้วย Jag luktar salmon från dörr.
อือฮึ
Alltså, för jag öppnade.
อืม
Jag luktade salmon.
อือฮึ
Och jag bara shit, ska vi äta kyckling? Jag skojar.
Det betyder att röj det går ut på dörren. Det är nog bra.
Nej, det är verkligen inte.
Hela korridoren det är det luktar mat.
Jag säger till Alex att sluta röka.
Röjke?
Röj, fadu.
Mm, ja.
แซ่บเนาะโดนๆกินเทื่อเนาะแมทเนาะ ทางนู้นไม่ได้ค่อยชอบเท่าไหร่ละกินได้สองสามชิ้นแต่ว่าไม่ได้ชอบมาก
กินอาหารแมทธิวหมด
จะบอกทุกคนถ้าเอาอันนี้ แซลมอนแต่ว่าไม่เอาอันนี้น้ำอันนี้เราก็เอาแซลมอนใส่ข้าว
เอาก็กินซูชิไป
เป็นซูชิเหรอ ซื้อเขากินดีกว่าซูชิ ทำเองคือสิบ่แซ่บ ยกจานขึ้น ถ้าจะกิน ไม่ค่อยเผ็ดนะวันนี้ ถ้าเผ็ดอีกนิดนึงจะดีแต่ว่า กลัวแมทธิวท้องเสีย
ท้องจะเสียครับ
โอ้น้ำจะหก จะเอียงทำไมขนาดนั้นนะ
Pröva att få min lök.
เอาช้อนตัก
Ja, det. Oh, tack ni där. Det ärน้ำเยอะ
ใช่
Okej, det varตรงนี้ No.
เอ้า
โอเคกินเลยกิน
Break it down, break it down, break it down, break it down. Jag vill ha cookie.
ให้ผมกินน้อยหยอง มันแซ่บอีหลี
ให้ผมกินหน่อยหยองมันแซ่บอีหลี กิน
กิน
Voilà.
Wow. Det blir fel ibland, mamma.
หา
Men sluta! Jagมาแกล้งผม
เคียบ
Sluta! Annars får du inte. Det räcker!
ยา
Yes.
เดี๋ยวเขาบักเงกลงให้แล้วแม่จะไม่ช่วยเด้อ
Åh, det bodde en ananas djupt i en sjö.
มาสิ
Svampebob fyrkant. Oh, de är så tunna.
หยิบขึ้นด้วย น้อง
De är så tunna.
Mamma, salat som han kastar på gulv är fortsatt på gulv.
Vill du ha?
Nej.
เป็นครึ่ง
Nej.
แม่เป็นครึ่ง
ตั้งแต่ทำเนี่ยแม่ยังไม่ชิมเลย
Du hann inte ens smaka på den innan du sa.
แล้ววันนี้ไปไม่ได้กินเห รอ
Mm.
วันนี้เอาไปไม่ได้กินเหรอ
Va? Jag går.
ให้เพื่อนหมด
What?
ตัวเองไม่ได้กิน ตั้ง 6 ชิ้นนะนะ
Så där gör man ju inte. ตอนแมทธิวเอาไปแมทธิวก็กิน
Mm, mm, mm.
อันนั้นไปแบ่งเพื่อนหมด
Jag har att dela med på.
มัดดีๆเดี๋ยวลมมันจะเข้ามันจะไม่กรอบ นั่นน่ะยางเก็บเอา กินหมดไหมจะกินหมดไหมไปเดี๋ยวไปล้างถ้วยล้างชาม
กินไม่ได้ครับ ท้องเสีย
เก็บเดี๋ยวแม่จะล้างออก อะไรเขาเก็บให้แม่เมื่อเช้าแล้วแมทธิวเก็บตอนนี้ เดี๋ยวแม่จะล้าง
Ja, ja, jag ska.
อะไรอ่ะ
Man visar stygg finger.
Mm.
อืม
Mamma.
ไปแกล้งกันเดี๋ยวมันจะตกแตกของแม่
Aldrig.
แม่ผู้ช่วยแม่ได้
ไม่เดี๋ยวให้น้องเก็บก่อนมันต้องล้างสิ่งสกปรกออกก่อน เดี๋ยวแม่ทำเอง ตัวเองมีการบ้านไปทำการบ้านไปอาบน้ำทำการบ้าน
Ja, tack så mycket.
ไม่ใช่อยู่ต้องเก็บก่อน
Okej, jag går då, mamma.
เมื่อเช้าเล็กเก็บให้แม่แล้ว
Ja, men
ไม่ต้อง ส นู
Nu den.
เออ
Ja, ja, en
เก็บถ้วยเก็บชามล้างจ้ะทุกคน เช้าอเล็กซอยไปแล้วเก็บจาน
Tack så mycket.
วันนี้เรียกว่าให้ล้างเดี๋ยวให้แมทธิวเก็บจานจ้ะ แบ่งๆมาขึ้นไป โอเคจ้ะทุกคน จะพอกันไหมในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะมื้อนี้สำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้าทุกคนขอให้มีความสุขจ้า
บ๊ายบาย